นี่นะคะน้าเอ้ยนะคะเจ้าของเลยนะผู้ผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยถือเองเลย
ค่ะ
นะเจ้าดังของเกาะพะยามจังหวัดระนองนะคะ
ต้นทุนหนูเมล็ดอย่างเดียวก็สองร้อยกว่าบาท
อันนี้นะคะน้าเอื้อยแกก็ ซื้อตุนเก็บไว้เพื่อผลิต
ต่อโล ใช่สองร้อยกว่านะที่ผมทานได้เลยนะคะ
นี่นะคะ ยี่ห้อน้าเอื้อย เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ไม่ใช่สองกระทะนะคะเบิร์ดและเราอ่ะ
นะเกาะพะยามจังหวัดระนอง
ได้ชิมได้ไม่ซื้อไม่ว่ากัน
อ๋อลูกของมะม่วงหิมพานต์นี่คือจะเริ่มแก่
เขาเรียกเมล็ดมันอันนี้
เริ่มแก่ที่ต้นนะ
อันนี้เมล็ดมันใช่ค่ะ
เริ่มแก่ประมาณกุมภาใช่ไหมคะ
ค่ะต้นกุมภาต้นเดือนต้นเมษา
แล้วหมด อ๋อหมดต้นเมษาคือหมดช่วงนี้
ใช่และที่เมล็ดที่มันในกระสอบนี่คือที่เราเก็บไว้
อ๋อ โอ้ อ๋อเนี่ยนะโหกัดจนเป็นแผลเลย
ใช่ ใช่
เหมือนกับยางมะม่วง
ใช่
อืม
เดือดค่ะเดี๋ยวมันก็เดือดเดือดแล้วมันจะนิ่ม
ต้มให้เม็ดนิ่ม
ใช่
แล้วก็อะไรนะฆ่ายางด้วยป่ะ ไม่เกี่ยว
ใช่เพราะเราใส่ปูนกับเกลือ
ใส่เกลือใช่ไหมคะ
เกลือแล้วก็ปูนแดงปูนที่เขากิน
ปูนที่กินกับหมากใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ต้มเนี่ยเอาปูนใส่ด้วย เอาเกลือใส่ด้วย เพื่อฆ่ายาง
ใช่ค่ะจากยางเนี่ยมันมีสักร้อยเปอร์เซ็นต์เราสมมติว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้มแล้วมันเหลือสักสามสิบมันจะได้เบาลง
อ๋อ อ๋อ
เวลามันกัดเราเนี่ยมันกัดหนูอย่างเงี้ยมันจะได้พิษไม่มากเกิน
โอ้โห
มันก็กัดค่ะ
โอ้โห
พลาดไม่ได้โดนทั้งปี
โอ้ คือถ้า
มันจะเป็นแผลเนี่ย
ถ้าโดนยางมันเนี่ยคือเป็นแผลเลยใช่ไหมคะ
นี่ดูได้เลยค่ะ
อันนี้คือเม็ดที่ต้มแล้ว ต้มนานแค่ไหนคะเนี่ย
ต้มจนเม็ดมันนิ่มอะค่ะที่เราตากเจ็ดวันค่ะ
อ๋อ ต้มให้เม็ดมันนิ่มพอตากเจ็ดวันเสร็จแล้วก็เอามาต้ม อันนั้นในเข่งคือต้มเสร็จแล้ว ทีนี้
ตากอีก
เดี๋ยวจะดู ที่ให้พี่เขาอธิบายว่ากว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ยังไงครับจากการไปเก็บที่สวนก่อน
ใช่ค่ะเก็บมา วันหนึ่งได้กี่กิโลก็แล้วแต่หรือว่าเรารับซื้อกี่กิโลแล้วแต่เราต้องตากเลย
เก็บเสร็จตากเจ็ดวัน
ตากเจ็ดวันค่ะทุกวันต้องไปเกลี่ยมันทุกวัน
ต้องจับพลิก
ใช่ก็เกลี่ย เกลี่ยทุกวัน
พลิกให้เม็ดแห้งเลยใช่ไหมคะเจ็ดวัน
ใช่ให้เม็ดแห้งแดงแล้วก็ถ้าเราจะเอามาผลิตเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปต้ม ต้มจนเม็ดที่มันแห้งแดงๆนั่นแหละจนนิ่ม
อ๋อ พอแห้งเจ็ดวันแล้วเอามาต้ม
ใช่ค่ะ ต้มทีนึงสักสองร้อยโลหรือสามร้อยโลแล้วแต่กำลังเราวันหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็เอามาตากอีก
ต้มเสร็จแล้วตากอีก
ใช่ค่ะตากอีกประมาณสองวัน
สองวัน
ใช่
แล้ว
แล้วเอาขึ้นเครื่องกระเทาะทีละเม็ดจ้ะ
อ่า
อันนี้กระเทาะได้ทีละเม็ดนะคะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องกระเทาะ
เดี๋ยวทำให้ดูได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู
อ่าค่ะ
กระเทาะได้ทีละเม็ดแค่นั้นเลยจ้ะ
กระเทาะทีละหนึ่งเม็ด แล้ววันหนึ่งอ่ะได้กี่กิโลคะกระเทาะเสร็จแล้ว ที่ว่า
สี่โลห้าโลอย่างเงี้ยจ้ะ
ต่อหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
สุกไม่สุกสังเกต
อันนี้คือสุกแล้ว
มันต้องกัด
อันนี้มันมันไม่ได้สุกนะที่เราต้มเราเพื่อฆ่ายางเพราะยางมันอันตราย
มันต้องกระทะดัง อ๋อ
อ๋อ เหรอคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยกระเทาะอย่างนี้เลยจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ต้มเพื่อฆ่ายาง ต้มนานไหมคะเนี่ย?
ต้มจนเม็ดมันนิ่มอะค่ะจากที่เราตากเม็ดแข็ง
อ๋อ เหรอคะ
เพราะว่ายางมันอันตรายค่ะถ้าว่ามันมันกัดเราเนี่ยจะเป็นแผล
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ถุงมือใช่ไหมคะเนี่ย?
ใส่ถุงมือสองชั้นใส่ใส่ถุงแขนด้วยค่ะ
โอ้ ยางอันตราย
ใช่ค่ะยางอันตรายเข้าตานี่แสบมาก
กว่าจะได้กินเนาะ
ขั้นตอน
<chuckles>
<chuckles> ทำมะม่วงคั่วข้าวสารโบราณขั้นตอนมันเยอะหน่อยค่ะ
อ๋อ
คั่วเนี่ยสามชั่วโมง
ใช่ค่ะสามชั่วโมงเลยค่ะ
ในกระทะ ในกระทะเนี่ย ที่พาเขาไปเนี่ย
โอ้โฮ
สามชั่วโมง
อ่าวันหนึ่งอะ กะ กะเทาะได้ สี่ กิโล ใช่ไหมคะ ต่อวัน
ใช่ค่ะ
พอกะเทาะเสร็จแล้วเอามาคั่วต่ออีกเท่าไรนะคะ
สามชั่วโมงค่ะ
สามชั่วโมงหมด
อา นี่คือขั้นตอนในการคั่วนะ อีก สาม ชั่วโมง โอ๊ย
คั่วไฟอ่อนค่ะ
คั่วไฟอ่อน ๆ ใช่ไหมคะ? คั่วเนี่ยคือ แล้วไอ้ ไอ้เล็ก ๆ นี่คืออะไรคะนะ
และข้าวสารค่ะ
ข้าวสารครับ
อ๋อ ข้าวสาร
จะดูด
ที่เรา
ข้าวสารจะเป็น
ยาง
กินอะนะ
ตัวดูดยางค่ะ
อ่าดูดยาง
อ๋อดูดยาง
ดูดยางจาก
ยางจากเม็ด
ดูดยางความหอม
เม็ดเราเราถึงทานผิวได้
อ๋อ ทำให้หอมด้วย
อ่าหอมกรอบ
เหมือนกับว่า เอ่อ ข้าวสารคั่วแบบเหมือนกับลาบ เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ทำให้หอมอะนะ ข้าวคั่ว
อ๋อ ดูดยางดูดยางฆ่ายางคนกินได้หมด
อืม ดูดยาง
คนกิน
ดูดยางออกจากเม็ดด้วย
อ่า
อ๋อ ที่มันติดมากับเม็ด
เนี่ยเหมือนผืนป่าเนี่ยที่เขาเนี่ยมันจะมียางติดอยู่
อ๋อ
เนี่ยยางแววแววเนี่ยคือยางยางที่มันติดเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะยาง
อ๋อเงา
พอไปคั่วข้าวสารเนี่ยข้าวสารตัวนี้จะเป็นตัวดูดดูดยางพวกเนี้ยค่ะ
ๆอา มันจะมียางเงาๆ
ใช่ค่ะเราถึงทานผิวมันได้
อ๋อ โอ้โฮ โอ้ ขอบคุณมากที่ให้ความรู้ เลย อุ๊ย กว่าจะได้กิน
เดี๋ยวไปดูที่เราต้ม
เนาะ